ตาพมทองนะคะ อยู่บ้านโนนเมืองนะคะตำบลปะหลานอำเภอพยัคฆ์จังหวัดมหาสารคาม อยู่บ่อไก่บ่อไก่พ่อไก่บินตกนี่แหละค่ะคุณแม่ค่ะหกสิบหกกิโลเดินทางมา แต่ว่าหัวซักหัวความเดินทางสองกิโลเอ้ยสองชั่วโมง
มันก็ได้โดนไก่เถอะเดี๋ยวนี้
หกสิบหกหกสิบหกกิโล
เออ
เดินทางสองชั่วโมง
ไปตายอยู่ใส่ขึ้นยังซ่าเถอะเดี๋ยวนี้
ค่อยไป จักขี่ไปมีแต่ป่ามัน
ฮะ
เหลือแต่ป่ามัน
ป่ามัน
ป่ามัน มีแต่ป่ามันกับป่าอ้อย
กับ
จ้ามาไปทางไหนมาทางไหนสอดไปสอดมาเอานี่ตัวบ้านป้าปอ
เออเนาะ
กันแม่นข่อยบ่เห็นซื้อบ้านข่อยแม่นข่อยมาบ่ถือ กี่พี่เอ็ดกี่พี่แตก
ไปโอ้ย เห็นว่ากะได เจ้าเยอะสอบ
ก็แม่นก็เนาะ
เป้าหยาบตะเล่นไหล
ผู้ใดบอกมันพาข่อยหลงทางเนาะแม่เนาะ เอ้ยทางไงเพิ่นก็มีอยู่พาข่อยหลงทางไปป่าอ้อยป่ามันกี่พี่เอ็ดกี่พี่แตก
เออ แต่ว่าเสียสีคือคือกันเบิดแต่ห้องมันนี่ไหม
เฮ้ยสิถึงสิแพงเฮากระแดกไว้ก่อนแต่ว่าอันนี้บ่ได้อยู่แก๊งเฮาได้นี่สีส้มเนี่ย
เออ แม่นว่ะ
ไล่ออกจากแก๊งเราไปเลยนะ
สีสมแม่นบ่ ว่าเป็นหยังดอกหมอโอ้หมอแค้นเด้อันเฮาไกลๆเคียงกันอยู่ บ่เป็นหยังดอก <laughs> แต่ว่าหน้าหันเหลืองหลายอยู่เด้เหลืองหลายอยู่เด้ไอ้หมอเอายกที่แรกยกที่มันกับผมขึ้นหันไม่